ไงนะ
เอาใหม่ เซตใหม่กันอันนี้อัดหรือยัง
ตัวเขา อัดแล้ว
นะก็ อ้างอิงจาก
คลิป
คลิปอ่าที่ว่าทำให้เป็นเป็นเขาไปเลย
อืม อืม
ทีนี้
โอ้โหอะไรวะ สว่างแค่นี้เหรอ
เออนะ <laughs> ไม่ได้มันดู
กล้วยทอด
เท้าไฟ
<laughs> นึกว่าแม่งจะแบบว่า
<laughs> นี่เพิ่งเอามาใช้เหรอ
เออใช้นานแล้วแต่ว่าธรรมดามันน่าจะไอ้นี่กว่านี้ไงคืออะไรวะ
เออมันดูแบบว่าอับเฉามากเลยอะ
เออ ทำ
ใช่ไหม
ให้ เป็น เขา
ครับ
ไปเลยเนาะ
ครับ
ประเด็นคือทำไมต้องทำให้เป็นเขาวะในเมื่อเป็นเป็นเราเอาทีก่อน
น่าสิ
เอาไม่ตอบสิ
ก็คือหลังๆเนี่ยเริ่มมีเพื่อนสมาชิกที่สนใจแล้วก็ใคร่รู้ว่าสรุปที่ทำอยู่มันคืออะไร
อืม
ไม่ว่าตั้งแต่ภาษาครส
อืม
จนมาเป็นดีท็อกเนี่ยแล้วก็มาเป็นเหย่ายับ ทุกคนเข้าใจเป็นอย่างที่ทุกคนเข้าใจกันอยู่นั่นแหละ แต่อันนี้ถ้าอยากจะแบ่งปันเพื่อนๆเพื่อที่จะให้มันเกิดกระบวนการของกลุ่ม B กลุ่ม B ที่มาดูแลกลุ่ม A ได้ด้วยเนี่ย
อืม
เออมันจะต้องเล่า ยังไงที่ผมพูดว่าภาษาเราที่ให้เขาเข้าใจได้ด้วย
โอเค ภาษาเห็นไหม ภาษาเรา ง่ายๆเราต้องเราก็ต้องรู้ว่าเราคือใครเนาะ คำว่าใคร มีความสัมพันธ์กับอะไร คำว่าใครก็คือภายใน อะไรคือภายนอกภาพรวม ตรงนี้เรียกว่า ธรรมชาติ พอเป็นธรรมชาติเสร็จ ธรรมชาติเสร็จก็เป็นกรุ๊ป A เอ่อเป็น A A A เป็นกรุ๊ป A ทีนี้ประเด็นคือคำว่าภาพของธรรมชาติคือเรา เป็นส่วนหนึ่งของ A เราเป็นส่วนของธรรมชาติ
ครับ
<coughs> ถ้าเรายังเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติอยู่อ่ะ โอกาสที่เราจะมีภาษาธรรมชาติหรือภาษาเราอ่ะยาก เพราะว่าเราเป็นส่วนหนึ่งเฉยๆ แต่ถ้าเรา เป็นธรรมชาติซะแล้ว เราจะมีภาษาเป็นของเราเอง แต่ถึงอย่างไรอ่ะเรา เป็นส่วนหนึ่งของ A ถือว่าถือว่าสุดยอดมากเลยนะ จะกี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้ ตรงนี้ถ้าเป็น ในไม่อยากจะพาดพิงเลยวะ ในระบบของศาสนศาสตร์ เขาเป็นส่วนหนึ่งของ A ตั้งแต่ป หนึ่ง ป สอง ป สาม ป สี่ เข้าใจคำว่าปไหม
เข้าใจครับ
โอเค เหมือนกัน ถ้าเป็นอีกศาสนศาสตร์หนึ่งอ่ะ เขาจะเป็นของธรรมชาติ เขาจะเป็นของคือในในในระบบของของของศาสนศาสตร์จะมีเชื่อ กับไม่เชื่อเนาะ มีอยู่แค่สองกลุ่ม
ใช่
ตัวเชื่อตัวเชื่อนี่คือภายนอก <coughs> เชื่ออย่างเดียว ตัวไม่เชื่ออย่าเชื่อคือภายในอย่างเดียวเช่นกัน คุณก็เลือกสิว่า คุณจะวิ่งเข้าหาศูนย์กลาง หรือคุณจะวิ่งออกจากศูนย์กลาง แค่นั้นเองเลือกเนาะ
ครับ
ถึงอย่างไรก็ตาม ไม่ว่าคุณจะวิ่งไปทางไหน คุณเลือกอะไรจะมีผลลัพธ์เท่ากัน เท่ากับเท่ากันทั้งนั้น เท่ากับเท่ากันทั้งนั้น โอเคนะ
ครับ
หมายความว่าอะไร คุณวิ่งเข้าหาภายในก็จริงอะ แต่กว่าจะรู้ภายในมันจะแชร์ข้างนอกก่อน เพราะมันจะสะท้อนไปจากข้างนอกเข้าสู่ข้างใน คือวิ่งเข้าหาข้างในอ่ะ มันมันมัน มันใช้ตัวเรา มันใช้ตัวเรา ใช้ตัวเรา ใช้ตัวเรา รอเสียงตะแกให้หมดไปรำคาญ ใช้ตัวเราคำถามว่า เราก็ต้องละภายนอกเนาะ
ครับ
ไปเอาภายใน ก็ต้องไปหาอยู่ดี โอเคนะ
ครับ
คำว่าหาอยู่ดีเนี่ย มันไม่พ้นการเปรียบเทียบ ภายนอกหรอก เราสะสมอะไรมา
อืม
มันไม่ไม่มันมันด้านด้านเดียวมันไม่ได้ มันต้องสองด้านโอเคนะ
ครับ
ไปหาภายนอกกันเหมือนกัน นี่อธิบายยังไม่ได้ยังไม่ได้ชัดที่สุดนะ เอาแค่จะไปจะไปต่อนะ
ครับ
นอกเหมือนกันน่ะ พอนอก มันชนขอบอยู่ดีครับ มันไม่สุด
ครับ
มันไม่หลุดหรอกทำนะขนาดว่าไอ้ที่มันชนเนี่ยคุณรู้ไหมว่ามันชนตัวไหนตัวนอกเนี่ยเส้นเนี้ยเส้นนอกเนี่ย
มันชนรอบแกน
ใช่มันเป็นเส้นเดียวกับแกนเนี่ยครับ
ครับ
นี่ไง
อืม
มันเป็นเส้นเดียวกัน
เส้นเดียวกัน
สรุป ไอ้ห่ามึงเข้าหาตัวในอ่ะมึงก็เจอแกน
ครับ
แกนเนี่ยนะครับมันจะผลักคุณเนี่ยครับออกไปหานอกแกน
ครับ
ต่อไปให้ต่อให้หาข้างใน ไปหาข้างนอกเหมือนกัน
อืม
<coughs> มันก็จะดันผลักคุณกลับมาให้หาข้างในเป็นแอปเปิลแล้วไหม
เข้ามาอีก เออเอาสิ หมุนเลยเนี่ย
นี่แอปเปิลแล้วไหม
อืม
ลูกแอปเปิลละ เสร็จ คำว่า จำไม่ได้แล้วว่าพูดตรงนี้ว่าอะไรเนี่ย
คำว่า
ไอ้เหี้ย
<laughs> เรา เป็นอ่า เราอ่าเราเป็นส่วนหนึ่ง
เราเป็นส่วนหนึ่ง อ่าเห็นไหมเราเป็นส่วนหนึ่งเนี่ยฝั่งของศาสนาศาสตร์ที่ไม่เชื่อเนี่ยเขามีมีระดับของเขาอยู่หนึ่งสองสามสี่
อืม
พอเข้าถึงสี่มันถึงจะเป็นธรรมชาติ
อืม
มาข้างนอกเหมือนกัน ก็กลับเข้าคืนสู่ สิ่งที่ว่า
อืม
นึกเสียว่านึกเข้าใจอยู่เนาะ
เข้าใจอยู่
สิ่งที่ว่า มันก็เป็นธรรมชาติเหมือนกัน
ครับ
ธรรมชาติ ตรงจุดนี้คือก็จะมีภาษา ภาษาธรรมชาติ เนี่ยที่บอกว่าเราจะสื่อสารเขายังไงถ้าเรายังตั้งคำถามว่าเราจะสื่อสารกับกลุ่ม บี ยังไงแสดงว่าเรายังอาศัย
ไม่เป็น
เรายังไม่ได้เป็นธรรมชาติอย่างสมบูรณ์แต่เราเริ่มแล้วเพราะเราเป็น
อืม
A ที่ เอ่อรู้แล้วว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติโอเคนะ
ครับ
ทีนี้จะเอา B มาหล่อเลี้ยง A ช่วงระหว่างที่กำลังบอกว่าสมมุติสมมุติสมมุติว่าเราเป็นธรรมชาติซะแล้ว ตรงเนี้ยฮะพี่ พอเราเป็นแล้วอะเชื่อไหมว่าตัว B เนี่ย ไม่มีครับ
อืม
มันจะมันจะเป็นไปเลย มันไม่ได้ใช้
อืม
มันไม่ได้หา มันไม่ได้ มันไม่ มันไม่มีการตั้งคำถามหรือข้อสงสัยอะไรอีกเลย
อืม
ว่าว่ามันจะทำอย่างไร
อืม
แค่ตั้งคำถามมันไม่ตั้งเลยครับ เพราะมันเป็นไปแล้วครับ
อืม
เพราะฉะนั้น B ไม่มี พอ B ไม่มีอ่ะก็เสมือนว่าอะไรก็ได้ B เนี่ยจะทำยังไงก็ได้ครับ ที่ถ้าเมื่อเมื่อเป็นธรรมชาติแล้วนะ มันจะทำยังไงก็ได้คำว่าจะทำยังไงคืออะไร อย่าลืมว่าพอเป็นธรรมชาติอ่ะขอโทษทีนะครับ มันหนีไม่พ้นธรรมชาติครับ
อืมอืมก็เป็นเนื้อเดียวกันเป็นเรื่องเดียวกันเป็นตัวเดียวกัน
ใช่เพราะคุณจะมาบอกว่าอะไรนะ คุณเป็นธรรมชาติซะแล้วอ่ะขอโทษทีครับ
อ่า
unit ข้างๆเขายังไม่เป็นธรรมชาตินี่ครับ
อืม
เนี่ย เห็นไหมคุณจะมาบอกว่าอะไร คุณเป็นแกน
อืม
คุณเป็นรอบแกนก็ได้
อืม
หรือคุณเป็นทั้งหมดก็ได้ แต่อย่าได้หมายว่าคุณจะ control ทุก unit ได้
ทั้งหมดได้
คุณ control ได้เฉพาะตัวคุณ เช่น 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 ชั่วพริบตาเดียว
อืม
ไม่เสมอไป ไม่ตลอดเวลา
อืม
คำว่าไม่เสมอไปก็คือไม่ตลอดเวลา คือไม่เสถียรสำหรับ unit ทุก unit โอเคนะเอ่อเปอร์เซ็นต์อีกต่างหากว่าหมายความว่าแต่ละ unit บางคนหนึ่งร้อยบางคนยี่สิบบางคนสามสิบ
อืม
ถ้าไม่เกินหกสิบถือว่าล้มเหลวแล้วครับ ต่ำกว่าสี่สิบยิ่งก็ติดลบเลยครับ
อืม
มันไปต่อไม่ได้ เพราะนั้นมันได้กับคนคนนั้นที่เป็นธรรมชาติ ธรรมชาติอยู่นี่มีสองรูปแบบก็ได้ หมายความว่าทั้งหมดที่ว่ามาธรรมชาติที่เป็นอยู่ตรงนี้ เป็นธรรมชาติที่บอกว่าเป็นที่ว่างกับที่ไม่ว่าง
อืม
กระทำต่อกัน จริงๆแล้วไม่ได้กระทำมันมันมันเป็นเรื่องเดียวกัน
อืม
โอเคเนาะเพราะฉะนั้นอ้าวมันจึงไม่สามารถตอบคำถามในเชิงของที่ถามได้เลยเชื่อแล้วกูเราจะสร้างเอ่อเมื่อเรารู้แล้วนี่ว่าเอ่อมนุษย์ติด B พวกนี้ติด B หมดเลย
อืม
<laughs> ที่บอกทรง A อ่ะ
เออติดดี
เออมันต้องติด B
เออ
ติด B หมดเลย ทุกทุกอย่างติด B และหมายความว่าถ้าพูดให้ปลอดภัยเนาะ
เออ
คนที่คนที่พูดภาษาเราหมายความว่ามีภาษาเรา เขาจะไม่พูด B
อืม
เช่น ถ้าบอกว่าติด B นะเขาจะไม่พูดคำว่ามนุษย์ติด B
อืม
เพราะยังไม่ได้ลงคนฟังตัวนี้ก็ยังไม่รู้หรอกว่า B คืออะไรโอเคนะมนุษย์ติด
อ่า
B ก็มี A เนาะคนที่เป็น A แล้วอะครับ จะไม่พูดเรื่อง B เพราะมันจะเข้าตัว
ใช่
พอมันเข้าตัวเสร็จปุ๊บง่ายๆจะตอบแล้วนะว่าที่พี่ถามผมว่าอ้าวแล้วเราจะใช้ภาษาไหน พี่จะใช้ภาษาตัวเรา แต่เวลาพี่พูดพี่พูดอดีตครับ
อืม
อ๋อเฮียอดีตกูแม่งเป็น B
อืม
จบแล้วเนี่ย
อืมอืมก็เล่าตัวเองอะไร
เล่าเรื่องตัวเองไงเห็นไหม
อืม
มันถึงไม่ไปไหนไงมันไม่ต้องไปกวนกับใครไม่ไปเพ่นพ่านหาใครทั้งหมดเลยมันมันมันจะตัดขาดไปเลย
อืม อืม
เออ เห็นไหม มันจะไม่เหลือนี่นี่นี่คือตอบอันนี้ก่อนส่วนทำอย่างไรนี่ค่อยว่ากันเนาะสำหรับกระดานนี้เนาะปิดคลิปครับ
ครับ ครับ
เหี้ย อืม
มีกดอัดอยู่ไหมเนี่ย
อืมเฮ้ยอย่าบอกนะว่าไม่ได้อัดอ่ะ
อัดอยู่อัดอยู่
โอเค
ถอดเอ็ดแล้วนี่เนาะ
ถอดเลยถอดมานี่เลย
ไม่ใช่ถอดเนี่ยแล้วกดแล้วก็กดปิดไปป่ะ
จะได้ ใช่กดปิด